ตามดู ผู้แทน ตามดูตามดูผู้แทน รัก และหวงแหน ผู้แทนที่แสนดี ดีใจเมืองไทยวันนี้ ดูเข้าทีกว่าที่เป็นมา ผู้แทนได้จากเลือกหาเต็มรัฐสภาท่าทางไว้ใจ
ประธานที่เคารพครับกระผมจิรายุห่วงทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตสิบแปดคลองสามวาผู้แทนสมัยแรกครับขยันทำงานมากหน่อยมันก็เป็นข่าวอย่างนี้แหละครับท่านประธานครับมันก็มีภาพไปปรากฏตรงนั้นตรงนี้ตรวจสอบกล้อง
รัฐบาลก็
ซี ซี ที วี ก็เป็นประเด็นท่านประธานครับขออนุญาตกลับมาเรื่องนี้ครับ เรื่องประตูระบายน้ำคลองสามวาที่มีการกล่าวอ้างท่านประธานครับไม่ต้องแก้ตัวหรอกครับมันปรากฏตามภาพอย่างชัดเจนนะเอาทีละประเด็นผมมีคลิปวิดีโอท่านประธานครับเป็นคลิปวิดีโอวันเกิดเหตุแล้วเดี๋ยวให้ท่านประธานและสมาชิกได้ดูก่อนครับว่าถ้าเปิดดูแล้วเนี่ยคนเป็นผู้แทนจะนอนอยู่บ้านหรือจะซื้อตั๋วเครื่องบินไปอเมริกาสิบห้าวันตอนช่วงปิดสมัยประชุมหรือจะไปลงดูแลพี่น้องประชาชนแล้วนั่นคือการแทรกแซงผมก็จะพูดเหมือนท่านสุรชาติเทียนทองเหมือนกันครับถ้าย้อนเวลากลับไปได้แบบโดเรมอนก็จะทำแบบนี้อีกท่านประธานครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการตามดูผู้แทนกับผมปฐมพงศ์อัครศรีครับรายการตามดูผู้แทนครับเป็นรายการที่เกาะติดภารกิจของท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสครับผู้ที่อาสาเข้ามารับใช้พี่น้องประชาชนนะครับรวมถึงการเดินหน้าเพื่อพัฒนาท้องถิ่นต่างๆทั่วประเทศครับวันนี้ผมอยู่กับท่านสสหนุ่มรุ่นใหม่ครับขวัญใจพี่น้องเขตคลองสามวาครับท่านสสจิรายุห่วงทรัพย์ครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครนะครับเขตสิบแปดครับแล้วก็ท่านยังเป็นรองโฆษกพรรคเพื่อไทยครับสวัสดีครับสสครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตามดูผู้แทนทางเอเชียอัปเดตครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ
ครับผมต้องถามว่าพื้นที่เขตสิบแปดใช่ไหมฮะคลองสามวาเนี่ยเขตใหญ่ขนาดไหนสสฮะ
ก่อนน้ำท่วมนี่คนไม่รู้จักไหมฮะ
ใช่ฮะ
ก่อนน้ำท่วมนี่คนถามบอกอยู่คลองสามวาเขาถามบอกอยู่จังหวัดอะไร
อยู่ตรงไหน
<laughs> ผมบอกกรุงเทพมหานคร
<laughs> ครับ
สมัยก่อนเนี่ยเป็นอำเอ่อเป็นตำบลคลองสามวานะครับ
อ๋อฮะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดท่านผู้ชมเดินทางจากถนนรามอินทราเนี่ยนะฮะ
ครับ
วิ่งมุ่งหน้าขึ้นมินบุรีเนี่ยจะผ่านแฟชั่นไอแลนด์นะครับ
ครับ
ก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยแฟชั่นไอซ์แลนด์ไปหลังโรงพยาบาลนพรัตน์
อ๋อ ครับ
ก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปครับ
อ๋อ ครับผม
พอเลี้ยวซ้ายเข้าไปเรื่อยๆ ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นเวิ้งใหญ่มาก ทางด้านทิศซ้าย
อ๋อ
ทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับจะติดกับอำเภอลำลูกกาปทุมธานี
ครับ อ๋อครับ
ทางด้านขวาเนี่ยติดกับมินบุรีทะแยงขึ้นไปติดกับหนองจอกทางใต้ติดกับสายไหมและบางเขน
ครับอ๋อเหรอฮะ
แต่พอฟังชื่อเขตคลองสามวาแล้วโอ้ไกลแท้
<laughs> ครับใช่ฮะ
นะครับก็เราเรียกกันว่ากรุงเทพมหานครเขตสิบแปดครับ
ครับผมฮะแล้ววิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนที่นั่นทำมาหากินอะไรกันสสฮะ
คือคน พื้นเพดั้งเดิมเนี่ยนะครับจะมีอยู่ประมาณสัก
ครับ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ
อ๋อ เหรอครับ
คือหลังๆเนี่ยเนื่องจากหมู่บ้านจัดสรรก็ดีแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกเข้าไปถึงเนี่ยคนที่อยู่ต่างจังหวัดก็อพยพเข้ามาอยู่เยอะ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ทำให้พื้นที่เนี่ยมีหมู่บ้านจัดสรรมากขึ้น
อ๋อ ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นบ้านที่อยู่อาศัย
ครับผม
นะครับยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นแหล่งเกษตรกรรม
อ๋อยังมีทำนาอะไรอยู่อีกเหรอครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นอาคารใช่ครับยังมีนะครับ
ครับผม
ก็ผมเคยพาท่านนายกรัฐมนตรีตอนท่านเป็นผู้สมัครบัญชีรายชื่ออันดับหนึ่งท่านยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับ
ครับใช่ครับ
ก็พาท่านไปชมแล้วก็พาท่านไปไถนาที่นั่น
อา ใช่ที่ขับรถไถนานะครับ
อ่า อ่าใช่ครับ
ครับ
ท่านก็ยังบอกว่าที่นี่กรุงเทพเหรอผมบอกที่นี่แหละครับท่านนายกครับกรุงเทพมหานคร
ครับ ครับ
ครับก็ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศได้ทั้งสองอารมณ์ครับอยากจะไปเดินห้างก็มีห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์
ครับ ครับ
อยากจะไปเที่ยวมัสยิดก็มีมัสยิดใหญ่อยู่ที่นั่นนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวดังแล้วก็อยากจะไปวัดก็มีวัดอยู่ถึงสิบวัด
อ๋อครับ เหรอครับ
ครับวัดแต่ละที่เนี่ยน่าสนใจครับ
ครับผม
บางที่เนี่ยไปแล้วโอ้มีอย่างนี้ด้วยเหรอไม่เห็นจะต้องไปไกลถึงต่างจังหวัดเลยมาแค่คลองสามวาก็ได้เที่ยววัดแล้วก็มีเหมือนกันครับ
ครับ อ๋อ เหรอครับ นะครับ พี่น้องที่ไม่เคยไปต้องบอกว่าหลายคนไม่เคยไปนะครับ อย่างที่สสบอกเนี่ยก็สามารถแวะไปเยี่ยมแวะไปเที่ยวได้เหมือนกัน
คือถ้าเกิดจริงๆแล้วเนี่ยผมมีแนวคิดเสนออย่างนี้ด้วยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยกำลังร่างแผนงานการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
ครับ อ๋อ เหรอครับ
หลายท่านเนี่ยอยากจะไปโฮมสเตย์เนี่ยนะครับโดยเฉพาะฝรั่งเนี่ยเวลาจะไปโฮมสเตย์ก็ต้องนั่งเครื่องบินไปถึงเชียงใหม่เชียงรายไปดูควายไถนาอะไรเงี้ยนะ
ครับ ใช่ครับ
ถามว่าคลองสามวามีควายไถนาไหมก็ยังมีอยู่นะ
อ๋อ เหรอครับ
แล้วก็มีคนทำไร่ทำนาอากาศดีครับโดยเฉพาะโซนฝั่งตะวันออกที่ไปติดกับมินบุรีหนองจอกเนี่ยนะฮะ
ครับอา
ก็จะเป็นที่นาที่ไร่กว้างขวางสวยงามมาก
อ๋อ
ถนนก็ยังพอใช้ได้เป็นถนนลาดยางนะครับ
อ๋อครับผม
แล้วก็เคยมีแนวคิดว่าทำโฮมสเตย์เนี่ยให้ฝรั่งหรือคนไทยที่อยากจะแบบเบื่อชั้นในมากๆไม่อยากจะเดินแล้วสาทรรถติดควันพิษเยอะก็ก็ไปอยู่โฮมสเตย์ก็ก็เริ่มมีคนทำนะครับ
ครับ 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 เริ่มนะครับ
ก็เริ่มมีคนทำขึ้น
พูดถึงบทบาทของท่านสสจิรายุครับ หลายท่านก็อาจจะรู้จักในนามของเรียกว่าผู้ประกาศข่าวชื่อดังนะครับ
อืม
นะครับต้องถามท่านว่าเส้นทางก่อนเข้าสู่แวดวงการเมืองเนี่ยนะครับ
ครับ
ท่านทำอะไรมาก่อนครับ
ก็เรียนจบมหาวิทยาลัยปุ๊บก็เป็นนักข่าวเลยนะครับชีวิตเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นเลย
ครับ อ๋อ ครับ
ตอนที่เป็นนักข่าวครั้งแรกเนี่ยอยู่หนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจ
ครับ ฐานเศรษฐกิจนะครับหลายคนรู้จักดี
ครับพอ ก็พอเริ่มทำฐานเศรษฐกิจได้ สี่ห้า ปีเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเกิดเหตุการณ์พฤษภาธมิฬเนี่ยนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ
ผมเป็นช่างภาพก็ไปถ่ายภาพในเหตุการณ์ตอนนั้นปลื้มมากเพราะว่าได้รางวัลชมเชย
ครับ
<laughs> รางวัลชมเชยปลื้มเลยนะครับเป็นภาพข่าวคุณผู้ชายท่านหนึ่งเนี่ยวิ่งหลบหนีลูกกระสุนแล้วก็ถูกยิงพอถูกยิงแล้วก็โดนบริเวณโคนขาสี่นัดนะครับชาวบ้านเขาก็ช่วยโทษถอดกางเกงเนี่ยนะครับเพื่อจะคัดเลือดเอาเอาขันชะนอกเนี่ยนะครับเราก็ถ่ายภาพนั้นได้
อ๋อเหรอครับ <chuckles> ครับ ครับ อ๋อ ครับ ครับ อ๋อ ครับ
ภาพเลือดกำลังพุ่ง <laughs> ตอนนั้นเนี่ยแล้วก็มีภาพหนึ่งถูกยิงทะลุมือกำธงอยู่บนรถเมล์เนี่ยนะฮะก็ก็ส่งประกวดแล้วก็ติดภาพอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว
<chuckles> ครับ ครับ อ๋อ ครับ
หลังจากนั้นเขาเปิดรับสมัครพิธีกรวิทยุ
อ๋อ เหรอครับ
เอฟเอ็ม เก้าสิบเก้า เมกะเฮิรตซ์
ครับ
ก็ไปสมัครก็ทำงานได้อยู่ประมาณสัก หกเจ็ด เดือนอยู่วิทยุอสมทนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็ ไอ ที วี เขาเปิดรับผมก็ส่งเรซูเม่ไปสมัคร
ครับ
ก็เรียกพอเรียกไปสอบสัมภาษณ์ก็ก็ได้เลย
อืม อ๋อ เหรอครับ
ก็ได้เลยก็ทำงานเป็นนักข่าวสายเศรษฐกิจก่อนเพราะว่ายังอยู่ในแวดวงเศรษฐกิจอยู่นะครับหลังจากนั้นก็หมุนตัวเองไป
ครับ
ไปทุกสาย
ครับ
จนกระทั่ง
ครับ
ไอ ที วี ถูกปฏิวัติปีสี่เก้า
ครับ
ก็หลังจากนั้นเนี่ยสนช.สภานิติบัญญัติแห่งชาติในยุคคมช.เนี่ยนะครับก็
ครับ
ก็ออกกฎหมายใหม่ก็คือ
อ๋อ
เปลี่ยน ไอ ที วี เนี่ยไปเป็น
ครับ
ที ไอ ที วี สังกัดกรมประชาสัมพันธ์
ใช่ครับ
แล้วก็เปลี่ยนไปเป็น ไทย พี บี เอส ในปัจจุบันนี้
ครับผม
พวกผมก็ระเหตุระเหเร่ร่อนแน่นอนครับได้รับเงินหกเดือน
ครับ
ก็ตกงานนะว่างั้นเถอะนะครับ
ครับ
ก็ท่านสมัคร
อ๋อครับ
นะครับตอนนั้นท่านยังไม่เสียชีวิตเนี่ยท่านก็ให้ทีมงานโทรมาชวนผมไป
ครับ ครับ
อ่านข่าวอยู่ที่ เอ็น บี ทีก็เกิดการเมืองวุ่นวายกันโอ้โหสนุกสนานกันไปหมดไอ้เราก็ไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับใครก็เป็นผู้ประกาศปกติเนี่ยนะครับ
อืม ครับ ครับ
วันหนึ่งถ้าท่านจำได้ผมอ่านข่าวคู่กับปนัดดาวงผู้ดีนะครับก็ถูกปิดล้อม
ใช่ครับ
เอ็น บีที
โอ้เห็นภาพชัดเจนมากวันนั้น
นะครับเป็นภาพมหกรรมความสนุกสนานในการวิ่งหนี
ครับ
<laughs> ก็ก็ก็ออกจาก
<laughs> ก็เห็นไปทั่วประเทศ
เอ็น บี ที แล้วก็หลบหนีไปทั้งวันเนี่ยนะครับไปออกอากาศจุดนั้นจุดนี้ก็ก็ตามเหตุการณ์การเมืองไปนะครับ
ครับ ครับผม
พอหลังจากเปลี่ยนแปลงรัฐบาลรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเข้ามา
ครับ ครับ
ท่านสาธิตวงศ์หนองเตยเข้ามาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นผมก็ไม่ได้รับให้อ่านข่าวแล้ว
ครับ
ก็ตกงานเท่านั้นเองครับ
อ๋อ ครับ
พอตกงานแล้วก็ประมาณสัก สี่ห้า เดือนไปเที่ยวกับเพื่อนนะครับใช้เวลาสามเดือนสี่เดือนไปเที่ยวอย่างเดียว
ครับ ครับผม
รู้สึกว่าปลอดโปร่งแล้วก็ถูกผลักตัวเองเนี่ยไปยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
โดยที่ตัวเองก็ยังไม่รู้ตัวว่าเราเราไปยืนอยู่ฝั่งนี้ได้อย่างไร
ครับ
ก็สุดท้ายปลายทางก็มีเสียงปลายสายมา
ครับ
มาไม่มาช่วยงานผมถามช่วยงานอะไรครับเรารู้ว่าเสียงปลายสายเป็นใครนะครับเขาบอกว่าช่วยงานที่พรรคผมบอกโอ้
ครับ
การเมืองเหรอผมรู้สึกว่า ชีวิตผมก็ไม่ได้เหลืองไม่ได้แดงมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับจนกระทั่งวันนั้นเนี่ย
ครับ
ปฏิเสธยังไงก็ไม่ขึ้นปฏิเสธคือไม่ได้ปฏิเสธไปทำงานนะครับปฏิเสธว่าเป็นเหลืองหรือแดงไม่ได้เลย
ครับ อ๋อครับ ครับ
ก็สุดท้ายก็ตอบรับมานั่งทำงานคณะโฆษกของพรรคเพื่อไทย
อ๋อ
พอเริ่มทำงานโฆษกได้ประมาณสักสามเดือนหัวหน้าพรรคท่านก็กรุณา
ครับ
ตั้งเป็นรองโฆษกพรรคก็ทำงานรองโฆษกพรรคมาตลอดอยู่ในคณะกรรมการยุทธศาสตร์
อ๋อ ครับ
ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งนะครับจนกระทั่งเลือกตั้งเนี่ยผมก็แสดงตนว่าอยากจะลงสมัครผู้แทนเขต
อ๋อครับ ครับ
ผมเนี่ยเป็นคนพื้นเพที่นั่นนะครับ
อ๋อ เหรอครับ
เป็นคนคันนายาวคลองสามวาแล้วก็มีคุณพ่อก็ยังอยู่ที่นั่นคุณแม่เป็นครูอยู่ที่นั่น
อ๋อ อ๋อ ครับ
แล้วก็คุณพ่อเป็นตำรวจอยู่สน.คันนายาวนะครับท่านก็จะรู้จักพื้นที่อยู่แถวนั้น
อ๋อเหรอ <laughs> ก็ ก็คุ้นเคยตรงนั้นดี
แล้วก็เพื่อนตั้งแต่เด็กๆเนี่ยผมอยู่ที่นั่นตั้งแต่เกิดอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็จะวิ่งเล่นด้วยกันจะมีเพื่อนอยู่บ้านนั้นลูกคนนั้นคนนี้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็ไปคุยกับเขาเขาบอกเฮ้ยลงเถอะบ้านเรา
ครับ
ก็ลองทำพื้นที่เบื้องต้นดูจนกระทั่ง
อืม
วันสมัครครั้งแรกก็ตัดสินใจเลย
ครับ
แล้วก็ทำตามแบบที่ตัวเองคิด
ครับ
สุดท้ายก็ตัดสินได้ในวันที่สามกรกฎาคมวันเลือกตั้งครับ
อ๋อ ครับผม นี่ครับ ก็เป็น สส ต้องบอกว่าขวัญใจรุ่นใหม่นะครับของพี่น้องเขตคลองสามวาครับใครเป็นต้นแบบทางการเมืองให้
ครับ
สส จิรายุครับ
คือถ้าพูดตรงๆนะครับผมชอบคุณชวนหลีกภัยนะ
ครับ ครับ
ท่านผู้ฟังอย่าเพิ่งโกรธผมนะครับ
ครับ
ถ้าท่านย้อนความกลับไปสิบปีที่แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าหลายท่านก็คงจะรู้สึกแบบนั้น
ครับ
แต่การเวลามันก็อาจจะเปลี่ยนก็ว่าว่าคือชอบในชอบลักษณะในการพูดของท่านท่านเป็นคนนุ่มนวลนะครับ
<chuckles> ครับ อ๋อ ครับ
ตอนนั้นท่านทักษิณก็ยังไม่ได้เข้ามาทำการเมืองใช่ไหมครับตอนนั้นก็จะมีไม่กี่คนหรอกมีท่านเฉลิม
ครับ ครับ
แต่ท่านเฉลิมอาจจะสไตล์บู๊บุญไอเราไม่ไม่ถึงท่านเราก็จะชอบนุ่มๆง่ายๆแต่พอหลังๆเนี่ยผมกลับกลายเป็นว่าจะไปทางท่านเฉลิมซะส่วนใหญ่แล้วนะครับก็
ใช่ ครับ <laughs> ครับ
ก็พยายามจำคำพูดวิธีคิดคำในการพูดนะครับ
ครับ
ในสมัยก่อนนักการเมืองเนี่ยพูดไม่เยอะแต่มันคม
ครับ ครับ
ก็ก็ก็เป็นประเด็นที่เป็นไอดอลส่วนหนึ่งนะครับแต่พอหลังๆนี้มาผมก็เอาส่วนของท่านชวนมาผสมกับท่านเฉลิม
ครับผม ครับ
แล้วก็แนวคิดแบบท่านทักษิณ
ครับ
อันไหนดีเราก็เอามาทำครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ก็เป็นเป้าพอสมควรนะครับในสภาตั้งแต่เปิด
ครับ <chuckles>
เปิดสภามาตั้งแต่สามกรกฎาคมเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งคือผมเป็นรองโฆษกพรรค
ครับ ใช่ครับ
แล้วผมก็ทำงานด้านการตรวจสอบทุจริตรัฐบาลท่านอภิสิทธิ์เยอะ
ครับ
ตอนนั้นเป็นคณะกรรมการสปก.สำนักงานปราบโกงของพรรค
อ๋อ ครับ
หลายคนก็เลยบอกว่าเนี่ยสายล่อฟ้ามาแล้ว <laughs> ครับ
<laughs> ครับ ก็จากจุดตรงนั้นนะครับ ก็ภารกิจมากมายในปัจจุบัน ภารกิจของท่านสสจิรายุ ปัจจุบันที่รับผิดชอบอยู่มีอะไรบ้างครับ
ฮะ ก็ถ้าในส่วนสภานะครับก็เป็นผู้แทนก็เป็นปกติอยู่แล้วก็เข้าประชุมพุธพฤหัสอันนั้นปกติ
ครับดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ ครับ
ก็ได้รับไว้วางใจเป็นกรรมาธิการสองคณะ
อ๋อ เหรอครับ
นะครับเป็นกรรมาธิการ คณะพาณิชย์และทรัพย์สินทางปัญญา
ครับ
คณะนี้ก็เป็นท่านประธานเป็น ของพรรคเพื่อไทย
ครับ
ส่วนอีกคณะหนึ่งคือคณะกรรมาธิการองค์กรตามรัฐธรรมนูญและรัฐวิสาหกิจและบริษัทมหาชนของรัฐ
ครับ อ๋อ เหรอครับ
ก็ใหญ่พอสมควรนะครับองค์กรนี้เพราะว่าบริษัทมหาชนที่เป็นรัฐถือหุ้นเนี่ยก็คือกรรมาธิการชุดนี้
ครับ อ๋อ
สองคณะ
ครับผม
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการตั้งคณะกรรมาธิการตรวจสอบการทุจริตหรือไม่
ครับ
ในกรณีกล้องวงจรปิดของกรุงเทพมหานครและภาคใต้
ครับผม
ก็ได้รับเกียรติโหวตให้เป็นรองประธานกรรมาธิการ
อืมครับผม
วิสามัญชุดนี้นะครับ แล้วก็เป็นกรรมการสถานีวิทยุโทรทัศน์
ครับ
รัฐสภา
อ๋อ เหรอครับ
ทั้งครับ
ครับ
นี่คือนี่คือทางด้านการเมืองส่วนที่พรรคเนี่ยก็เป็นรองโฆษกพรรคเพื่อไทยเป็นคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรค
ครับผม ครับผม
แล้วก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่พรรคอยากจะให้เราเป็นให้เราทำเราก็เต็มที่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างครับ
ครับ ครับผม ก็ทุกบทบาทของท่านสสจิรายุต้องบอกว่าล้วนน่าสนใจทั้งสิ้นนะครับทั้งบทบาทของการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ
รวมถึงบทบาทในสภาพี่น้องก็เห็นว่า โอ้โฮ ดูเดือดอยู่พอสมควร
คือ ผมอาจจะเป็นคนที่ถูกเลี้ยงมาแบบถ้าไม่ใช่คือไม่ใช่ครับการจะมากล่าวหาเนี่ยถ้าผมไม่ใช่ผมก็ดันหัวชนฝาเหมือนกันอย่างเรื่องการประชุมเรื่องการไม่ไว้วางใจท่านประชาเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
เรื่องข้าวกล่องข้าวเก่งอะไรเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องถ้าถามผมนะครับในฐานะผมเป็นนักข่าวผมว่าเป็นเรื่องไร้สาระ
ครับ
ถ้าผมเป็นฝ่ายค้านผมจะไม่พูดเรื่องนี้เหตุผลครับก็คือว่าน้ำท่วมเขตเราคนสองแสนคน
ครับ
มีคนน้ำท่วมแสนห้า ทางกรมต่างๆมาถามผมบอกมีอยู่ประมาณแสนห้าท่านช่วยมาได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน
ครับ
ก็คิดเป็นกล่อง สี่หมื่นห้าพัน กล่อง ต่อวันนะครับ
ครับผม
ก็ไม่ใช่เรื่องน่าตื่นเต้นตกใจอะไรยังไงผมก็ยังงงว่าฝ่ายค้านมาตกใจตื่นเต้นทำไม
<chuckles> ครับ ครับ
แล้วก็ก็ไปเอารวมทั้งหมดสิบวันมารวมบอกโอ้ท่านสสจิรายุเบิกเป็นแสนกล่องกินอย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็บอกพูดอย่างนี้มั่ว ผมก็พูดชี้หน้าในสภาบอกคุณอย่ามามั่วอย่างนี้เนี่ยถ้าเราเราหงอกับเสียงขู่เสียงข่มของเขาเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็จะสู้ด้วยหลักการและเหตุผลไม่ได้
ครับ
คือ คือจะให้ผมทำยังไงยอมรับในสิ่งที่คุณพูดแบบนี้คุณมั่วแบบนี้หรืออย่างเงี้ย
ครับ
ส่วนเรื่องเรื่องการช่วยพี่น้องในช่วงน้ำท่วมเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมเนี่ยน่าน้อยใจตรงที่ว่า เขตผมสขสกเป็นของพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
ผู้อำนวยการเขตขึ้นตรงกับกทมแน่นอนก็ประชาธิปัตย์อยู่แล้วนะครับกำลังพลของท่านเยอะแยะมากมายเขตมีรถยนต์ประมาณสักสองสามร้อยคันหรือหรือกำลังคนประมาณพันคนมีงบประมาณผมมีหนึ่งรถยนต์มีสอง
ครับใช่ ครับ ครับ ครับ
สมาชิกลูกน้องมีประมาณสิบ
ครับผม
ผมก็ทำอย่างเต็มที่นะครับ
อืม
อะไรเอามาได้ก็เอามาเงินส่วนตัวก็ทำผมเลยเป็นวลีเด็ด
ครับ ครับ
ในการอภิปรายในสภาบอกว่าเนี่ยถ้าทรายพ่นชื่อจิรายุได้ผมก็พ่นไปแล้ว
ครับ ใช่ครับ
คือ
<laughs> พี่น้องคงจำได้แม่น
คือ ผมไม่คือผมไม่ตื่นเต้นกับเรื่องนี้เพราะตั้งแต่ผมโตมาเนี่ยผมก็เห็นสส
ครับ
สกสขอบตอบจทั้งหลายแหล่เนี่ย
ครับ
ก็ก็เขียนชื่ออยู่แล้วประสานงานเก้าอี้นี้วัดนี้ศาลานี้โน่นนี่นะเขาก็ก็ก็ทำกันมาตามปกติ
ใช่ ครับ ครับผม
แต่ถามผมผมทำไหมผมก็พูดตรงๆว่าอันไหนที่เป็นของผมผมซื้อผมทำในสภาผมก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับเพราะว่าการปฏิเสธในสภาก็เหมือนการแก้ตัว
ครับ ครับ ครับ
สังคมจะไม่ค่อยรับเพราะเราเป็นนักข่าวมาเราจะรู้เอ้ยอย่างนี้เขาชี้หน้าด่าแล้วมาทางแก้ตัวอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ
ผมก็ก็พ่นนะทำไมอ่ะ
ครับ
ก็ทำเพื่อประชาชนทำได้ก็ทำแล้วคุณไม่ทำคุณเอาปากทำงานกันเหรอ <laughs> อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหม
<chuckles> ครับผมนี่ครับ
ครับ
คือก็เป็นภารกิจในสภาครับ พี่น้องก็จะเห็นนะครับบทบาทของท่านสสจิรายุนะครับ ชัดเจนตรงไปตรงมาครับ ภารกิจในแต่ละวันเป็นยังไงบ้างครับ สสครับ
ก็ค่อนข้างตึงครับเป็นคุณพ่อลูกอ่อนด้วยก็เลย
ครับผม อ๋อเหรอครับ <chuckles>
<laughs> ช่วงนี้เหนื่อยหน่อยเพราะว่านอนไม่เต็มอิ่ม
ครับ ครับผม
นะครับก็ตื่นสี่ชั่วโมงลูกก็ตื่นก็ต้องช่วยภรรยาดูแลลูกอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าอันนั้นไม่ใช่สาระสำคัญหรอกครับแต่ว่า
ครับ ครับผม
เช้าก็วันจันทร์เนี่ยจะเป็นคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือที่เรียกกันว่าวิปรัฐบาล
ครับ
ก็ต้องไปประชุมที่ทำเนียบ
ครับผม
เพื่อจะประสานงานว่ากฎหมายฉบับใดมีข้อคิดเห็นอะไรยังไงนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นวันจันทร์บ่ายเนี่ยผมก็จะพอมีเวลาเข้าพื้นที่หน่อยนึงไปงานบวชงานแต่งงานศพก็ว่ากันไปเนี่ยนะ
ครับ อ๋อ ครับ
วันอังคารเนี่ยประชุมภาค
ครับ
ภาคคือภาคกรุงเทพมหานครแล้วก็ประชุมพรรคทั้งวันหมดแหละ
ครับ
วันพุธก็ประชุมกรรมาธิการเช้าบ่ายก็ประชุมสภาวันพฤหัสก็สภาทั้งวันซ้อนด้วยกรรมาธิการแต่ละคณะเข้าไป
อืม ครับ ครับ
วันศุกร์เนี่ยก็สุดแท้แล้วแต่ท่านหัวหน้าพรรคจะบัญชางานมาบางทีก็ไปเป็นตัวแทนของพรรคไปสวัสดีปีใหม่สื่อมวลชนไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ในนามของพรรคบ้าง
ครับ ครับผม
สมัยก่อนงานน้อยครับเพราะว่าตอนนั้นเป็นแค่รองโฆษกพรรค
ครับ ครับ
พอตอนนี้พอเป็นสสปุ๊บผู้หลักผู้ใหญ่ก็บอกเออท่านสสไปแขกผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ดีนะท่านสสมาเอง
ครับ ครับ
ก็ก็เลยเพิ่มมากขึ้นครับ
ครับผม
จะว่างวันเดียวก็คือวันอาทิตย์
อ๋อครับ
แต่ส่วนใหญ่หลังๆนี่วันอาทิตย์ก็ชักจะไม่ว่างตอนเย็นแล้ว
ครับผม
เพราะเป็นช่วงเทศกาลเผาศพ
อ๋อ ครับ
ผมก็แปลกใจนะช่วงมกราคมกุมภามีนาเนี่ยจะมีคนเสียชีวิตบ่อย
ครับ ครับ
คนในพื้นที่จะเสียชีวิตในช่วงนี้เยอะ
ครับ
ก็ก็มีงานศพ
งานก็จะหลาย ๆ งานซ้อนๆ
ครับ
กัน ก็ต้องบอกว่าภารกิจของท่านสสจิรายุมากมายในพื้นที่วันนี้ครับผมจะลงพื้นที่กับท่านสสครับ
ครับ
เพื่อไปดูภารกิจในหลาย ๆ จุด วันนี้เราจะไปตรงไหนบ้างครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูวัดบึงพญาสุเรนครับวัดบึงพญาสุเรนเนี่ยเป็นวัดโบราณ
ครับ ครับผม
แล้วก็เป็นต้นตอของ เขาเรียกปมปัญหาประตูระบายน้ำในช่วงน้ำท่วม้ที่ผ่านมา
โอ ใช่ครับ
วัดนี้เนี่ยอยู่ใต้ประตูระบายน้ำ
ครับ
ที่คลองหกวาสายล่างนะครับหรือที่เรียกว่าประตูระบายน้ำพญาสุเรน
ใช่ครับ
ตอนนั้นเนี่ยถ้าเปิดปุ๊บก็ท่วมกันข้างในเลยนะฮะวัดนี้เนี่ยท่วมประมาณเมตรหนึ่ง
<laughs> ครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูครับตรงนั้นมีสถานที่ท่องเที่ยวน่ารักเยอะนะครับอาหารการกินก็ก็ดีนะครับจุ๊บๆมีไอติมแท่งยังมีอยู่นะครับไอติมที่
ครับ อ๋อ ครับผม เลยฮะ อันนี้โบราณที่เราเห็นเนี่ยนะฮะอ๋อ
ไอติมโบราณอะไรเงี้ยครับครับเดี๋ยวพาไปดูครับ
ครับ ครับผม
ในส่วนของการปรับคณะรัฐมนตรีนะครับจะขออนุญาตอย่างนี้นะครับ ในส่วนของผมในฐานะรองโฆษกพรรคก็ได้มีการพูดคุยกับสมาชิกพรรคหลากหลายเนี่ยนะครับก็กล่าวชมกันเป็นเสียงเดียวนะครับบอกว่าการปรับคณะรัฐมนตรี ครั้งที่สองที่ผ่านมานะครับถือว่าสวยงามมากเพราะหากไปเปรียบเทียบกับรัฐบาลในสมัยท่านอภิสิทธิ์นั้นก็ต้องบอกว่ายังขี้เหร่กว่าการปรับของท่านนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทยด้วยซ้ำนะครับเพราะการปรับครม.ก็เหมือนกับบริษัทนะครับประเทศก็เปรียบเสมือนบริษัทที่ต้องแข่งขันกับเวทีโลก ถ้าหากปล่อยให้บริษัทเจ๊งใช้ไม่ได้แน่นอนนะครับผู้บริหารไม่ควรรอให้บริษัทเจ๊งก่อนแล้วค่อยปรับเพราะฉะนั้นการเร่งปรับในช่วง ห้าถึงหก เดือนหลังจากรับตำแหน่งนั้นถือว่าเป็นการทำงานที่สุดยอดเลยทีเดียวนะครับขอขอบพระคุณท่านสื่อมวลชนมากนะครับก็ต่อไปนี้รับปากว่าวันเสาร์จะมาแถลงข่าวนะครับหลายท่านบอกว่าไม่ค่อยมีประเด็นขอบพระคุณครับสวัสดีครับ